ท่านอนแต่ละท่าคุณชายเนี่ย พิสดารมากมาย ใครก็นอนห้อยหัวลงพื้นอย่างนี้ก็ได้อะ ฮะ ไอ้อ้วน ใครเขาให้นอนแบบนี้อะลูก เลือดลงหัวไปแล้ว เอาหัวขึ้นมาแล้ว จิโป้ ดูใต้ท้องครับ ใต้ท้องเป็น mini heart เลยนะครับผม นี่ใครเห็นเหมือนกันมั่ง นี่ไง ใต้ท้องพี่จีโป้เป็น mini heart นะครับ เอาหัวขึ้นมาแล้วลูกมา นอนคอตก นอนหัวตกเลย ดูท่านอน ดู นอนแบบนี้ก็ได้เหรอ ฮะ นอนแบบนี้ก็ได้เหรอ นี่ ใต้ท้องผมเป็น mini heart เลยนะ ใต้ท้องผมเป็น mini heart เลยนะครับ จีโป้ จีโป้ หนูจะนอนท่านี้อีกนานไหมลูก หนูจะนอนเป็นตัวอีกนานไหมลูก เมื่อยแล้วนะลูก เหน็บกินแล้ว อ้วนลุกขึ้นไปเล่นไป นี่ mini heart mini heart ครับผม mini heart เล็กน้อยๆ ครับ